สวัสดีค่ะ วันที่ 17 มีนาคม 2563 การป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ควรปฏิบัติตนและรับผิดชอบอย่างไร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภัทรวดี สุ่มทอง นาคมี คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ประกาศแนวทางการจัดการเรียนการสอนของภาคปลายปีการศึกษา 2562 ดังนี้คือ 1. งดการเรียนการสอนในชั้นเรียนที่มีนิสิตจำนวนมาก เช่นเกิน 40 คน และเป็นห้องเรียนที่แออัด ห้องที่มีเครื่องปรับอากาศ การเรียนการสอนสามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์และทำได้หลายรูปแบบ ทั้งนี้ให้สิ้นสุดการเรียนการสอนในทุกรูปแบบภายในวันที่ 29 มีนาคมนี้ และ 2. ขอให้ดำเนินการสอบให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 10 เมษายน 3. ขอให้อาจารย์ผู้สอนส่งคะแนนสอบไล่ภาคปลายปีการศึกษา 2562 ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ และขอให้ให้ความสำคัญกับนิสิตที่จะจบการศึกษาในปีการศึกษา 2562 นี้เป็นอันดับแรก ต่อไปจะขอกล่าวถึงบุคคลที่เป็นกลุ่มที่เสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด -19 ขอแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มแรก กลุ่มที่ทราบผลการติดเชื้อโควิด -19 แล้ว ถือเป็นกลุ่มที่เรียกว่า F1 กลุ่มนี้จะอยู่ในความดูแลของกระทรวงสาธารณสุขไม่สามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตปกติได้ จะต้องได้รับการรักษาจนกว่าจะหาย และกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่ทราบว่าติดเชื้อโควิด -19 กลุ่มนี้จะต้องตรวจเลือดและกักตัวเองเป็นระยะเวลา 14 วันเพื่อรอดูอาการและดูผลเลือด หากพบว่าติดเชื้อโควิด -19 บุคคลกลุ่มถัดไปคือกลุ่มที่ 3 ที่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลกลุ่มที่ 2 F2 มาสักครู่นี้จะต้องตรวจเลือด และกักตัวเองเพื่อเฝ้าระวังและสังเกตอาการเป็นระยะเวลา 14 วัน บุคคลเหล่านี้ที่มีความเสี่ยง ถ้าเป็นบุคลากรและนิสิตของคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา ต้องรีบแจ้งต่อสำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชาโดยทันทีที่ทราบ หรือที่รู้ว่าตัวเองน่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อ โดยการแจ้งของบุคลากรให้โทรศัพท์ ส่ง LINE หรือ Facebook Messenger มายังสำนักงานเลขานุการคณะ ส่วนนิสิตให้แจ้งทางโทรศัพท์ LINE หรือ Facebook Messenger มายังอาจารย์ที่ปรึกษา และให้อาจารย์ที่ปรึกษาแจ้งต่อประธานหลักสูตรหัวหน้าภาค และแจ้งคณบดีเพื่อแจ้งมหาวิทยาลัยต่อไป โดยเร่งด่วน หลังจากนั้นที่ท่านเก็บตัวแล้วมีอาการมีไข้หรือมีอาการที่เสี่ยงต่อการจะติดเชื้อโควิด -19 ท่านจะต้องได้รับการรักษาและได้รับการดูแลจากทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด แล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดเช่นกัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ สำหรับบุคคลทั่วไปที่ใช้ชีวิตอยู่ปกติในชีวิตประจำวัน ก็ควรจะมีการเฝ้าระวังการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเช่นกัน โดยแนวทางปฏิบัติสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันคือ 1. การดูแลป้องกันตนเองโดยการล้างมือให้สะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจับต้องสิ่งของสาธารณะ 2. รับประทานอาหารที่ร้อนสะอาดถูกหลักอนามัย ไม่ใช้ช้อน จาน ชาม แก้วน้ำร่วมกับผู้อื่น ถ้ามีเป็นของส่วนตัวได้จะดีมาก หากต้องใช้ที่เป็นของสาธารณะ ควรจะล้างให้สะอาดทั้งก่อนและหลังใช้ด้วยน้ำยาล้างจานหรือน้ำสบู่ 3. เมื่อต้องออกไปยังที่สาธารณะ แนะนำให้ใส่ผ้าปิดปากที่เป็นหน้ากากหรือหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อผ่านการไอจาม น้ำมูก น้ำลาย ทั้งจากตัวเราไปยังผู้อื่น และป้องกันจากผู้อื่นเข้ามาสัมผัสตัวเรา ทั้งนี้การใช้หน้ากากอนามัย ขอให้เรียงลำดับความสำคัญ โดยให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นอันดับแรก และผู้ป่วย ผู้ที่อ่อนแอ ผู้ที่มีระบบทางเดินหายใจไม่สมบูรณ์ ผู้ที่ชรานะคะ และ 4. การไอหรือจาม หากเป็นเหตุสุดวิสัย ควรที่จะใช้ผ้าที่สะอาดปิดปาก หากไม่มีผ้าปิดปาก ให้ใช้ต้นแขนด้านในของตนเองปิดปาก หรือใช้หัวไหล่ของตนเองปิดปาก เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปในอากาศ และไปสู่ผู้ที่อยู่ใกล้ชิด และ 5. ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่แออัด ที่ที่มีคนอยู่มากหนาแน่น ที่ที่อากาศไม่ถ่ายเท ที่ที่เป็นห้องปรับอากาศ แล้วการถ่ายเทอากาศไม่ดี ที่ที่เป็นขนส่งสาธารณะที่ต้องนั่งอยู่ในบริเวณนั้น หรือที่นั้นเป็นเวลานาน ก็มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้เช่นกัน หากมีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปในที่สาธารณะเหล่านั้น แนะนำให้ใส่ผ้าปิดปาก หรือหน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด ไอจามปิดปาก และเมื่อถึงที่หมายให้รีบอาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด ทั้งนี้การยืนรอซื้อของก็เป็นสิ่งสำคัญ แนะนำให้ยืนห่างจากผู้อื่นเป็นระยะ 1-2 เมตร เพื่อป้องกันการติดเชื้อและการแพร่กระจายของเชื้อ ทั้งนี้ด้วยความรักและห่วงใย จากคณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อให้พวกเราทุกคนผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ไปด้วยกันอย่างปลอดภัยและผาสุก ขอบคุณค่ะ